เย้ เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน นี่นะครับ ที่เฮาไลฟ์สดทำความสะอาดอยู่ในเอาแต่ใจฟาร์ม ตอนนี้เสร็จแล้วครับผม สะอาดแล้ว เสร็จทีละแผ่นเลย สะอาดแล้วนะครับผม เหลือรอช่างไฟมาใส่ไฟในห้องน้ำ ใส่แอร์ ใส่ต่อพัดลมดูดอากาศก็น่าจะใส่ได้แล้วครับ ช่างลืมแน่ๆ เลย เสร็จแล้วนะครับ โอ้ เป็นกระเบื้องยางนะครับ สะอาดแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องบ่ทันได้เฮ็ด ห้องนี้บ่ทันได้เฮ็ด ห้องนี้ทำเสร็จแล้ว อันนี้คือห้องบ่ทันได้เฮ็ด ห้องบ่ทันเฮ็ดจะเป็นแบบนี้ จะเป็นสกปรกแบบนี้นะครับพื้น อันนี้คือห้องยังไม่ทำ แต่ว่าห้องนี้กว้างกว่า แต่ว่าห้องนี้ใส่ไฟห้องน้ำแล้วครับ แต่ว่าเราลืมหรือเปล่าวะ เราลืมเหมือนใส่พัดลมดูดอากาศให้แน่ๆ เลย เพราะว่าบอกว่าให้ปลั๊กไฟกับพัดลมดูดอากาศให้เป็นสายเดียวกัน พ่อลืมแน่เลย นี่ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ก้อนหินแบบนี้ เมื่อกี้ลองเปิดน้ำดู ไม่ขังครับ แต่ว่าตรงนี้มันกระเฉาะออกมา ต้องทำเป็นคันขึ้นมาจาก 5 เซน 10 เซน 5 เซนนะครับ แต่ว่าพ่อลืมต่อพัดลมดูดอากาศให้แน่ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพ่อ พรุ่งนี้พ่อน่าจะมาครับ พื้นนี้ทำความสะอาดก็จะเป็นแบบนี้เด้อครับ ไปทำไม ออกไปทำไม ไป ออกไป นี่พื้นบ่ทันความสะอาดก็เป็นจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จมันก็จะเป็นเงาๆ เหมือนห้องเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวปิดไฟกัน ห้องนี้พ่อยังไม่ต่อพัดลมดูดอากาศให้นะครับ <coughs> ห้องนี้ประตูปิดได้นะครับ เดี๋ยวไปดูห้อง โอ้ย แมงหยอดเจ้าคือมาเร็วแท้สาว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ สวดออกกัน เจ้าก็มาเร็วโพด ใส่ละ อันนี้คือห้องที่ยังไม่ทำความสะอาด ปิดไฟกัน ปึ้ง ส่วนห้องที่ทำความสะอาดแล้ว นี่พี่น้อง ต่างกันบ่ ต่างกันแฮงนะครับ พื้นก็จะเป็นเหมือนไม้เลย เห็นไหม เสร็จแล้วนะนี่ เหมือนไม้เลย เงาแวบ ใช้น้ำยาดันฝุ่นนางก็สิเงากว่านี้นะ นางก็จะเงาแวบเลยเหมือนไม้จริง โอเค ฝากไว้พี่น้องให้กำลังใจด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ